สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตครับเทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้ครับจะเป็นเทมเพลตแบบนี้เลยครับนี่ครับทั้งหมดเองยังสามารถปรับแต่งได้เองครับไฟล์เทมเพลตนี้ครับใช้ในโปรแกรม Premiere Pro ครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาเปิดให้ดูครับว่าไฟล์เทมเพลตนี้ใช้งานยังไงนะครับไปดูกันเลยครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นเลยให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาที่มุมๆจอนะขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับเอารหัสทั้งหมดมารวมกันแล้วก็มาแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแบบนี้เลยครับแยกไฟล์ลงที่นี่กดตกลงเข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ครับแล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้จะเจอไฟล์แบบนี้ไปที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro เนี่ยให้เพื่อนๆหาแท็บ Workspace ตรงนี้ครับแล้วก็เลือกคำว่ากราฟิกตรงนี้นะกดไปเลยแล้วเอาไฟล์เทมเพลตที่เราได้มาเนี่ยลากมาใส่ในช่องนี้นะครับแล้วก็ทำการเลื่อนหาครับมันจะชื่อว่า Lower Third นะนี่ครับ2ตัววิธีการใช้งานเนี่ยก็ลากลงที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลยนะครับนี่ลากลงอย่างนี้เลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ลากลงอย่างนี้2ตัวนี้เนี่ยมันจะเหมือนกันแทบทั้งหมดแต่ต่างกันตรงที่คือไอตัวแรกเนี่ยมันจะมีแบบไอ lens flare ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมด้านหลังเนี่ยมันมี lens flare แต่ไอตัวหลังเนี่ยมันไม่มี lens flare นะเนี่ยครับตรงที่ปรับแต่งเนี่ยมันก็จะไม่มี lens flare นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ lens flare ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถใส่ฟังก์ชันให้มันยืดหดอย่างนี้ได้นะอย่างไอตัวนี้เนี่ยยืดหดได้มันก็เลยแบบไม่มี lens flare นะมันจะไม่มี lens flare ตรง background นะแต่ตัวนี้เนี่ยมันมี lens flare เป็นแบบลูกเล่นขึ้นมานี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมมันมี lens flare เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่สามารถใส่ฟังก์ชันให้มันแบบยืดหดตรงนี้ได้เพื่อนๆต้องดูตรงนี้ดีๆนะไอตัวแรกเนี่ยเราจะไม่สามารถหดมันได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆหดมันไปหรือ trim เข้าไปเนี่ยไอตรง transition ตรงนี้จะหายถ้าเกิดหายเนี่ยเพื่อนๆอาจจะใส่ fade เองก็ได้ไปใส่ transition fade ให้มันก็ได้อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยเราไปหดมันเนี่ย transition หลังหายนะวิธีการปรับแต่งก็กดที่ตัว layer นี้นะแล้วก็มาที่การปรับแต่งเนี่ยมันจะเด้งมาที่ edit ตรงนี้ครับพิมพ์ใส่ข้อความได้เลยนะแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนขนาดความห่างบรรทัดตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะพิมพ์2บรรทัด3บรรทัดก็ได้นะแล้วก็สีข้อความนี่ก็ปรับไปแล้วก็ตำแหน่งข้อความก็มีนะความกว้างพื้นหลังนี่ลองปรับกันดูนะความสูงก็ได้นะแล้วก็สีพื้นหลังเนี่ยอ่ะลองปรับกันดูนี่สีพื้นหลังแล้วก็สีขอบเนี่ยก็คือสีไอตัวขอบซ้ายขวานะเพื่อนๆปรับได้เนี่ยไอสีขอบตรงนี้เนี่ยแล้วก็ขนาดขอบปรับได้ด้วยนะนี่เป็นไงแล้วก็ตรงนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมี lens flare ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ก็ปิดไปนะแต่ผมว่าใส่ไว้สวยดีแล้วก็นี่ครับขนาดแสง flare เนี่ยเราปรับได้เนี่ยปรับให้มันเข้มๆจัดๆเลยก็ได้นะก็ลองปรับแต่งดูแล้วก็ตรงนี้ครับมีปาดแสงถ้าเกิดไม่อยากได้ปาดแสงเนี่ยก็ปิดไปตอนขึ้นมาเนี่ยตอนเข้าเนี่ยมันจะมีปาดแสงนะลองสังเกตดูนะมันจะมีปาดแสงถ้าเกิดใครไม่อยากได้เนี่ยก็ปิดมันไปเนี่ยครับไอ้ปาดแสงตรงนี้นะถ้าเกิดเราไม่อยากได้เราก็ปิดมันไปนะแล้วก็ความกว้างปาดแสงก็ปรับได้เนี่ยความกว้างแล้วก็ความเข้มปาดแสงเนี่ยปรับได้แล้วก็เงาจะเป็นเงาภาพรวมทั้งหมดนะของไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงหรือเลื่อนขึ้นเนี่ยแล้วแต่เลยนะเราจะเลื่อนลงเลื่อนขึ้นไว้ตำแหน่งที่เราต้องการได้หมดมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมตอนเข้า สวยงาม อีกตัวหนึ่งก็คือปรับเหมือนกันหมดเลย ปรับเหมือนกันหมดนะ ปรับเหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าอันนี้มันไม่มีไอเลนแฟร์นะ ก็ปรับเหมือนกันหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ผมปรับเรียบร้อยแล้ว ผมเล่นให้ดูนิดนึง นี่ครับ ฟืบ นี่ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมนะผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับเพื่อนๆสามารถอุดหนุนไฟล์เทมเพลตของผมได้นะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตของผมนะครับดูวิดีโอแนะนำที่รายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ